รีวิวสวนทุเรียนครับ สวนทุเรียนของเรา 3 ไร่กว่าครับ นี่ครับพี่น้อง 1 ปีกว่าผ่านไปครับ ได้เท่านี้ สวนทุเรียนครับ สวนทุเรียน 3 ไร่ครับพี่น้องครับ อันนี้ 3 ไร่ครับ จ้างเพิ่นเฮ็ดครับพี่น้อง ทุเรียนก็ดูแลยากอยู่ครับ ตอนนี้ปีกว่าๆ นะครับนี่ ก็ได้ประมาณนี้ครับ สูง บางต้นก็สูงครับ สูงมากครับ สูงใหญ่ประมาณสัก 2 เมตรกว่านะครับนี่ ต้นปกติเท่านี้ก็ประมาณ 2 เมตรกว่าครับ ต้นนี้ 2 เมตรกว่าครับ นี่พี่น้อง แบบนี้สวนทุเรียนก็รุ่นใหม่ๆ เขาจะมีให้ทำสระแบบนี้ครับ พักน้ำครับ พักน้ำเอาไว้ครับ นี่ก็เลี้ยงปลาพร้อมนะครับ นี่มีปลาด้วยนะครับ นี่ครับ ใหญ่แล้วครับ มีปลาหลายเติบอยู่ครับนี่ พักน้ำเอาไว้เพื่อ เพิ่นว่า เพื่อให้เคมีบางตัวมันระเหยครับ ถึงมารดน้ำต้นไม้ได้มันถึงจะงามไวครับ สวนทุเรียนนี่ตั้งอยู่ที่บ้านตะเกดครับ อำเภอกันทรลักษ์ครับ ศรีสะเกษครับ อีก 2 ปี 3 ปีพุ้นล่ะพี่น้องครับ ยังบ่ได้กินหน่วยมัน ช่วงนี้ก็ช่วงลงทุนครับ ปลูกไปก่อนครับ นานๆ ทีแวะมาจ่ายค่าไฟครับ อันนี้จ้างเพิ่นดูแลพี่น้องครับ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นครับ 3 ไร่กว่าครับ ทุเรียนประมาณ 100 ต้นนี่แหละครับพี่น้อง ไม่เยอะครับ นี่ครับ ประมาณ 2 ปีครับ 2 ปี ปีที่ 3 พอแล้วครับ กว่าจะได้กินผลผลิตครับ ช่วงนี้ช่วงลงทุนครับ ไม่มากไม่น้อยครับ พอได้ขาย พอได้แบ่งหมู่พวกเพื่อนฝูงครับ ต้นนี้ก็สวยครับ เป็นพุ่มดีครับ เป็นพุ่มงามแฮงครับ บางต้นก็งามกว่าหมู่ครับ บางต้นก็ตายไปก็มีครับ ซ่อมไปเรื่อยๆ ครับ แล้วพี่น้องครับ สวนทุเรียนน้อยๆ ครับ ปีกว่าแล้ว ได้ส่ำนี่ครับ ตอนนั้นเอาต้นประมาณสัก 300 บาทมาปลูกครับ ต้นสูงเติบเลยครับ ต้นใหญ่มาเลยครับ คันเอาต้นน้อยกว่าเพิ่นสิใหญ่สิรอดครับ ก็เลยเอาต้นใหญ่มาลองดู เป็นหมอนทองซะส่วนใหญ่ครับ แล้วก็จะมีพวกหลงลับแลครับ แต่ผมจะเรียกมันว่าหลงพระวิหารครับ มากินครับ มาผสมนำครับ บ่จักต้นนะครับ เอาไว้กิน ชอบมากครับ หลงพระวิหารนี่ นี่ครับ ต้นนี้ก็ใหญ่ครับ ต้นนี้ก็ใหญ่ครับ แถวนี้เป็นดินแดงครับ นี่เป็นดินแดง อันนี้เป็นขุดดินไปขายครับ ชาวบ้านแถวนี้ครับ อีก 2-3 ปีเจอกันครับ สิเป็นคนขายบักทุเรียนแหละครับ บาดทีนี้ครับ จองไว้เด้อครับ แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม ให้ราคาพิเศษครับ กับแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ให้ราคาพิเศษครับพี่น้องครับ จองไว้ก่อนนะครับ จองใบไว้ก่อนครับ ดูใบไว้ก่อน ใบกำลังแตกครับ งามๆ แบบนี้ เราต้องลงทุนระบบท่ออะไรเยอะแยะมากมายก่ายกองครับ นี่ครับ เป็นระบบจ่ายน้ำ ทั้งปั๊มทั้งขุดสระครับ เยอะแยะมากมายก่ายกองครับ ลงทุนเยอะเลยครับ แปลงนี้ เฉพาะซื้อทุเรียนนี่ก็เป็นเท่าไหร่แล้วอะ ประมาณ 100 ต้น 100 ต้นก็คูณ 300 เข้าไป 30,000 แล้วครับ 30,000 กว่าเข้าไปแล้วครับ ค่าท่อค่านู่นนี่นั่นอีกเยอะครับ คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้าน ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับผม